สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ในช่องฟ้าลั่นชาแนลอีกครั้งครับ ก็มาพบกันอีกหนึ่ง อี พี ครับ ก็เป็น ช่วงของนักษัตรคนที่เกิดใน นักษัตรของปีเถาะชาวปีเถาะนะครับ หรือชาวกระต่ายนะครับ เป็นอะไรที่จิตใจดีงดงาม คิดดีมองโลกในแง่บวก มีความสุนทรีในการใช้ชีวิต แต่จากนี้ของชาวปีเถาะในปีขาลล่ะนะครับ ในเดือนมกราล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น การงานของคนปีเถาะในช่วงนี้ เรามาลองดูกันหน่อยว่าการงานของท่านจะเกิดอะไรขึ้นครับ ขออนุญาตนะฮะ การงานของชาวปีเถาะนะครับ ใบแรก หนุมานครับ เป็นช่วงแห่งการปรับการขานรับอาสาต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดี ต่อเนื่องมาในใบที่สองทำด้วยความรักความตั้งใจอย่างแท้จริง อะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานในเรื่องของเอ่อการใช้ความเร็วนะครับ ในเรื่องของการจับต้องในเรื่องของการค้าขายในทุกมิติ ถือว่ามาดี ผมใช้คำว่ามาดี เพราะในใบที่สามเป็นไปตามที่ท่านตั้งใจอย่างแน่นอน พระรามแผงสอนครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าหนุมาน กามเทพ แล้วก็พระรามแผงสอน ไม่ว่าจะทำกิจการในเรื่องของการทำงานในทุกมิติ อะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้ความเร็ว ความสามารถในการตัดสินใจ การค้าขายต่างๆนะครับ จะออกมาในทิศทางที่ดี เกี่ยวกับความสวยความงามต่างๆ การจัดสวน การทำแลนด์สเคปต่างๆนะครับ รวมไปถึงรถยวดยานพาหนะที่จะเกิดขึ้น ถือว่ามาดี อะไรที่เกี่ยวข้องกับเครื่องประดับ อาชีพข้าราชการต่างๆ ถือว่ามาในทางบวกในเรื่องของการงานอย่างแน่นอน การซื้อขายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ถือว่าดีโดยโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ออนไลน์ต่างๆนะครับ ก็จะมีโชคเข้ามาในเรื่องของการงานต่างๆ ที่กำลังจะมาถึงของชาวปีเถาะ ซึ่งขอแสดงความยินดีไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ เรื่องของการงานชาวปีเถาะน่าจะราบรื่นนะครับ น่าจะราบรื่นในช่วงปีนี้ ในช่วงเดือนนี้ ขออนุญาตใช้คำว่าในช่วงเดือนนี้ ขอโทษที ต่อไปในเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่ง มา การเงินและโชคลาภ เอาการเงินไปก่อนในใบแรก เป็นช่วงอยู่ระหว่างการตัดสินใจครับ ดูดีๆนะ เท้าวิรุณปัก เป็นช่วงแห่งการใช้การตัดสินใจวางแผนที่ดี จะเป็นไปในทางไหนก็ยังเป็นท้าวทัตรสนะฮะ ยังมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในเรื่องของการเงินผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะขนานกับการงาน สองเท้ามาเรียบร้อยสุดท้ายคือพระพิรุณครับ แก้ไขปัญหาได้ดี หมายความว่าการเงินของคุณนาในเดือนนี้จะเหมือนน้ำซึมบ่อทรายจะค่อยๆมา ค่อยๆมา ค่อยๆมา แล้วสมหวังอย่างแน่นอน จะมีโชคไหม จะมีโชคบ้างไหม โอ้โห ไม่มีได้ไงฮะ พิฆเนศปางราชาโชคครับผม ก็ถือว่ามีทั้งเรื่องเงินที่เป็นข่าวดี มีทั้งเรื่องงานที่เป็นข่าวดี และทั้งมีทั้งโชคแต่ไม่ให้ประมาทโดยเด็ดขาด เดี๋ยวไปดูความรักกันสักนิดนึงว่าจะสมหวังไหม มา ชาวปีเถาะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูความรักกันว่ามันน่าสนใจแค่ไหน ดีงามแค่ไหน อ้าว เรามาดูกันสำหรับชาวปีเถาะ นะครับ ความรักสำหรับท่านที่เกิดปีเถาะ จัดไป เหนื่อยนะจ๊ะ โอ้โห เหนื่อย แต่เอาอยู่ ขอแสดงความยินดีด้วยในใบที่สอง คุณถี่มากเลยท้าวทัตรสมาถี่มากแสดงว่าชาวปีเถาะคุณน่าจะสัมพันธ์กันนางสีดาจ้าตามหาคู่แท้เท่านั้นอ้าว ดีใจสำหรับท่านที่กำลังจะพัฒนาความสัมพันธ์และก็ดีใจสำหรับท่านที่จะมีโอกาสได้เจอคู่แท้นะครับและที่สำคัญการพัฒนาในเรื่องของความรักนั้น เป็นไปตามที่คำพูดการเปิดใจต่างๆเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นอย่างแท้จริงฉะนั้นพิฆเนศทรงหนูฮะความซื่อสัตย์และความจริงใจเท่านั้นจะชนะคนที่คุณรักได้อย่างแน่นอนโอ้โห สุดถือว่าสุดครับอะไรที่ต้องระมัดระวังบ้างอ่ะมาดูการสุขภาพอุบัติเหตุต่างๆจะมีไหมชาวปีเถาะจะออกมาโอเคไหม จัดไปฮะ ปีนี้ตกท้าวเวสสุวรรณครับอาการปวดหลังปวดข้อหรืออะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับการปวดหัวไมเกรนต่างๆต้องระมัดระวังเป็นพิเศษและที่สำคัญจากนี้ในทุกมิตินะครับกำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวปีเถาะที่กำลังจะมาถึง อยู่บนทางสายกลางอยู่แล้วครับมัชฌิมาปฏิปทาหรือความไม่เที่ยงอันเนี้ย สบายๆขอให้อยู่บนศีลบนบุญบนคุณธรรมที่คุณตั้งใจหวังไว้ชาวปีเถาะคุณมาดีนะครับ คุณมีโชคแน่นอนครับคุณจะต้องมีโชคเกิดขึ้นอย่างแน่นอนขอแสดงความยินดีด้วยและในใบสุดท้ายก็ต้องมาจ้า พระอินทร์หรือจักรพรรดิ สามเรื่องในเดือนนี้หรือต่อเนื่องไปที่เดือนหน้าแปลว่าชาวปีเถาะกำลังจะมีเรื่องดีอย่างแน่นอนผมฝากไว้นะฮะสำหรับชาวปีเถาะไม่ว่าจะเป็นทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาคุณจะมีโชคอย่างแน่นอนคือพระแม่นางกวักและที่สำคัญอาจจะเหนื่อยหน่อยแบกหน่อยรับภาระหน่อยแต่ผมยืนยันว่าพระอินทร์หรือไพ่จักรพรรดิเป็นไพ่แห่งความสำเร็จอย่างแน่นอนขอเสี่ยงทายหนึ่งใบจะมีอะไรที่ต้องระวังไหม อาจจะมีบ้างในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กน้อยหรือหลายท่านกำลังหมดในเรื่องของการติดขัดในเรื่องของช่วงเวลาที่มาถึงก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ไม่ว่าท่านกำลังติดขัดเรื่องอะไรก็แล้วแต่จากนี้ถือว่ากำลังจะมีเรื่องดีเนื้อดวงท่านเปิดอย่างแน่นอนครับผมฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับในช่องฟ้าลั่นชาแนลนะครับฝากกดติดตามใน TikTok เพื่อที่จะได้ครบ หนึ่งพัน เดี๋ยวเรามาไลฟ์สดกันนะครับแต่ใน Facebook ไลฟ์สดได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านที่ติดตามผมใครที่ทักแชทมาผมตอบอาจจะได้คิวช้าหน่อยแต่ผมตอบทุกแชทนะครับขอบคุณมากแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ